คุณจะได้รับแสงสว่างที่แบบใช้ชีวิตแบบสบายกินข้าวไม่ต้องกังวลฮะผมผมเป็นคนหนึ่งที่เคยกังวล ในด้านการเสียภาษี
ความถูกต้องถูกวิธีและถูกกฎหมาย
อาจารย์ ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือคีย์ของนักธุรกิจทุกคนพี่นวลว่า
คุณจะมีความสุขแค่ไหนถ้าคุณได้รู้เคล็ดลับตรงนี้แล้วเป็นเคล็ดลับที่ถูกกฎหมายนะครับซึ่งผมเองก็มาเรียนรู้วันนี้ก็ได้เคล็ดลับพวกนี้ไป
ขอบคุณนะคะน้องหนุ่มที่ตัดสินใจมา
อ่าสวัสดีครับอาจารย์
PrivateConsult กับพี่นวลเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเจอกัน
ผมคนหนึ่งก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องอาการเสียภาษีซึ่งก็ได้ มา PrivateConsult กับอาจารย์นวลแล้วก็ได้คำแนะนำที่ถูกต้องในการเสียภาษีนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจที่มีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดขึ้นไปนะครับจะเป็นสิบล้านหรือร้อยล้านผมบอกเลยมันมีช่องทางเสียภาษีที่ เราคาดไม่ถึงหรอกครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ย ยังคาดไม่ถึงเลยนะครับมันเซฟลงไปเยอะมาก
ธุรกิจของเราเนี่ยค่ะข้อมูลของเราอะโดยเฉพาะบางนี้บางคนอาจจะเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์อยู่ถูกไหมแล้วข้อมูลมันแบบมันฟ้องตัวเอง
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแล้วมันเกิดปัญหาในอนาคตอะไอ้แบบเนี้ยถ้าเราทำไม่ถูกต้องอะค่ะชีวิตเราจะมีปัญหาได้จากการรับรายได้เนอะแต่ถ้าเรารู้ความลับเป็นไงตกใจไหมว่ามีอย่างนี้ด้วย
อ้าวตกใจครับตกใจมาก <laughs> หลังจากมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นวลนี่ผมบอกเลยรู้สึกเปิดโลกทางด้านการภาษีการเสียภาษีเป็นเรื่องง่าย ผมบอกเลยใครที่มีรายได้เกินล้านแปดนะครับแล้วยิ่งถ้ามีรายได้ระดับสิบ ยี่สิบล้านสามสิบล้านขึ้นไปเนี่ยบอกเลยสรรพากรปีหกเจ็ดเนี่ยเขาเริ่มส่งข้อมูลของเราเนี่ยของเราทุกคนนะครับที่รับรายได้จาก
ใช่ไหมหกเจ็ด ใช่
แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker หรือเป็นพวกไลฟ์สดขายของอะไรต่างๆเนี่ยที่เรารับเงินจากแพลตฟอร์มพวกนี้มันไหลเข้าสรรพากรหมดแล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่ค้าขายบนธุรกิจเนี่ยที่มีรายได้เยอะๆนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะเสียภาษียังไงผมก็ขอแนะนำอาจารย์นวลซึ่งเป็นอาจารย์ของผมเอง
วิธีการที่ถูกต้องถูกกฎหมายคือแค่เรารู้หลักการนะคะมันก็สามารถใช้เพราะว่าสิ่งที่พี่นวลเอามาสอนพี่หนุ่มก็ต้องพูดตรงๆว่าก็เอาจากการเป็นอดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปีที่ลาออกแล้วนะแล้วก็เอาความรู้อะค่ะที่ที่มีในตนเนี่ยค่ะมาสอนนักธุรกิจให้รู้ว่าอ๋อวันนี้น่ะมันมีแบบนี้นะมันมีกฎหมายตัวนี้อยู่ซึ่งคุณสามารถนะคะนำมาใช้นะคะในแบบที่สรรพากรยอมรับแค่เรารู้อะค่ะมันก็ทำให้เรารับเงินนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเสียภาษีแต่เป็นการเสียภาษีที่เราสามารถวางแผนให้เราไม่ต้องเสียภาษีแพงจากสิ่งที่รัฐมีเนาะ
ใช่ครับ
นะตรงนี้สำคัญเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ ถ้าเป็นคนที่จัดการเรื่องภาษีไม่ได้อาจารย์เขาจัดการให้ได้หมดนะครับ การตัดสินใจวันนี้ หรือใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ผมฟันธงให้เลยสบายใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนในเรื่องการเสียภาษี
ย้ำนะ ถูกต้องถูกกฎหมาย
ถูกใช่ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ พี่หนุ่มมาการันตีให้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษ และจริงไหมที่พี่นวลบอกว่าจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะ เป็นไงคะคำนี้
โอ้โห จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะคำนี้แบบมันตาตึงใจ ในหัวใจผมมากเลย
มาเพราะคำนี้
<laughs> มาเพราะคำนี้ครับผม
แล้วมันก็จริงนะคะก็มันจริงอะเนอะ
<laughs> ครับ ครับผม